สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ยังไม่ได้ทำคลิปอะไรแล้วครับเพราะว่า อ่า คุณแม่ก็อยากจะออกมาเที่ยว ไม่ได้ติดไมค์นะพอดีนั่งรอขนมจีนก็เลย นะฝติดติดไว้นิดนึง สั้นๆนะครับก็มาที่ร้านอะไรเขาเรียกขนมจีนกู่กู่ทองนะครับก็ ซื้อกลับบ้านไปกินเนาะไม่ได้เพราะว่าน้องเขารออยู่ไอ้ น้องก็ตังรออยู่ในรถก็ไม่สงสารเขาเอาไปกินบ้านนี่ครับร้านก็เป็นอย่างนี้ครับเนี่ยดูนะครับ เป็นลักษณะร้านอย่างนี้นะดูนะนี่เห็นไหม ร้านก็เป็นอย่างนี้แล้วก็มี อ่าเนี่ยร้านก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ติดอ่ามาอย่างนี้แล้วก็ อุ้ยเขาเอาของมาส่งแล้ว อ่า
แถมน้ำสองขวดนะ
อ๋อครับผมครับผมขอบคุณครับไอเท่าไหร่ครับ
ค่ะแป๊บนึงค่ะ
อ๋อครับ ครับครับครับอืม อันนี้นะฮะเขาก็จะมีขนมจีนขายเนี่ย ดูนะครับเพื่อนๆก็จะมีขนมจีนขายอย่างนี้แหละครับนี่ เออ ก็ ทานกันที่เนี่ยเนาะ ร้านขนมจีนกู่ทองชื่อดังกันนะทางไป น่าจะเป็นทางไปกาฬสินธุ์นะประมาณนี้ครับก็กลับมานะ ก็มีเครื่องดื่มด้วยเห็นไหมครับมีเครื่องดื่มแล้วก็ มีกาแฟเนาะ แล้วก็ อ่านะก็จะติดทางนี้แหละครับ ติดทางนะ เวลาเดินเข้ามาพอดีผมนั่งอยู่ที่โต๊ะไง เพื่อนๆ <laughs> นั่งอยู่ที่โต๊ะก็เลยอ่าเนี่ยมาตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับเป็นนะครับดูนะครับ เนี่ยข้างนอกเนี่ยเป็นทาง ทางเอกกันนะทางเอกนะอย่างเงี้ยนะทางเอกเนาะเพื่อนเนาะทางเอกเงี้ยฮะทางเอกเนาะ ดูนะเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวผมจะขับขับกลับขับกลับขอนแก่นด้านนี้กลับไปนี่ไม่ได้มาด้านนี้ มาแล้วก็ยูเทิร์นกลับมาตรงนี้เนาะ อ่าเนี่ย ก็จะชื่อว่า ขนมจีนกู่ทองเนาะเพื่อนๆ ถ้าใครได้ผ่านไปมานี่ก็ลองลองปักหมุดดู ก็ทานนานแล้วล่ะ เวลาผ่านมาก็ต้องซื้อกลับบ้าน เพราะว่าคุณแม่ชอบเนาะเนี่ย นะ แล้วก็ร้านเขาก็น่านั่งเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยก็มีนี่อย่างเงี้ยเห็นไหม บรรยากาศก็ดีนะครับนี่ เห็นไหมก็จะมีต้นไม้อยู่ข้างหน้าด้วยนิดนึงนะแล้วก็ จะมีนี่เห็นไหมโอ้มีอะไรเนี่ย ต้นตำรับ ปลาหมึกผัดน้ำดำ ตำปูนาดองอ่าแล้วก็ เมี่ยงปลาช่อนเผานะแล้วก็ คั่วอะไร แมงใต้ไฟอ่า กาแฟเฉาก๊วยนมสดก็มีนะแล้วก็อะไรนะอาล่ากล้วยอะไรเนี่ยนะ เนี่ยเนาะโอ้ดูบรรยากาศโอ้ต้นไม้ดูต้นไม้ชอบตรงนี้แหละชอบดูอย่างนี้แหละเนี่ยเนี่ยมีต้นไม้ เจาะให้ผ่านไปเลยนะ สวยสวยสวยเนี่ยก็ทำร้านดีเนาะ ร่มรื่นนะอ่ะคุณแม่มาแล้วแค่นี้แล้วครับเพื่อนๆครับขอบคุณมากครับเนี่ยครับ อ่ะเนี่ยฮะก็ หิ้วของมาแล้ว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 เพื่อนๆก็เดี๋ยวกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านนะครับเนี่ย อ่ะน้องข้าวตังก็ อยู่ในรถก็ต้อง นั่นก็หน่อย สงสารเขา นี่ไง อยู่ในนี้ไง จ๊ะเอว้าจ๊ะเอ กลับบ้านกลับบ้านลูกกลับบ้านโอ้ยกลับบ้านเนาะลูกเนาะร้อนไหมร้อนไหมกลับบ้านเนาะ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เอาละครับเพื่อนๆกลับมาถึงบ้านแล้วครับ อ่า ก็ จะกินแล้วเนาะเอาทานก็ได้ทานทานถึงจะเรียบร้อยเอาทานจะทานแล้วแล้วก็ เนี่ยฮะขนมจีนของเขาเนาะนี่เนี่ยเนี่ยดูดูดูกัน นี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม นี่ นี่เพื่อนๆเคยเห็นไหมในผักนะ อ่าเพื่อนๆนี่ขนมจีนอันนี้น้ำยาอะไรครับเนี่ยน้ำน้ำยา
น้ำยา น้ำยาลาวกับน้ำยากะทิ
อ๋อน้ำยากะทิอันนี้น้ำยากะทิเพื่อนๆอันนี้น้ำยา
น้ำยาลาว
น้ำยาบ้านผมครับน้ำยาเขาเรียกว่าน้ำยาลาวเนาะแล้วก็นี่มีอะไรนะถั่วงอกถั่วงอกครับถั่วงอกแล้วก็อู้ อ่า
ผักเป็นเซตเลย
แล้วก็ขนมจีนเนาะแล้วก็นี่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 มาจากร้าน ดี เอ็ม วันนั้นยังไม่ได้ทาน
ยำดอกกล้วย
ยำ ยำดอกกล้วยหรือว่ายำหัวปลีเนี่ยเขาเรียกนะอุ้ยอร่อยนะเพื่อนๆเวลาเขาน้ำยำเขาผสมเข้าไปเนี่ยยังยังไม่ได้ทำก็เลยเอามาเอามาถ่ายนี่เขาขาย
อืม
ที่ร้าน ดี เอ็ม เขาขายเป็นกล่องนี้นะถ้าใครผ่านไปนะโอ้ยทีเด็ดทีเด็ดเชื่อผมทีเด็ดเนี่ยนี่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 หัวปลีเขาอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะเนี่ยเนี่ยเขาหั่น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 แล้วก็จะมีอันนี้น่าจะเป็นไข่ ไข่ไข่ฝอย แล้วก็จะมีผักเนี่ยโอ้ยอร่อยมากเลยครับมัน อร่อยนะเพื่อนๆมันเข้ากันดีนะครับมีความฝาดมีความอะไรนิดนึง นะ เนาะเพื่อนๆเนาะอ่า แล้วค่อยว่ากันเนาะขอบคุณมากนะครับ กินก่อนกินก่อนกินก่อนขอบคุณครับบ๊ายบาย